หลวงพ่อโสธรพิมพ์แปดเหลี่ยมพุทธศิลป์นะครับ อันนี้พุทธาภิเษกงานประจำปีวัดโสธรวรารามวรวิหาร พุทธศักราช 2567 นะครับ ก็ลองดูความสวย สวัสดีครับ พบกับร้านวันดีโสธรนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในงานพิธีพุทธาภิเษกนะครับ แล้วก็งานนมัสการหลวงพ่อโสธรพุทธศักราช 2567 จะมีทั้งการแห่ทางน้ำนะครับ นี่คือทางเรือเนาะแม่น้ำบางปะกง แล้วก็มีการแห่ทางบก แห่ทางบกนี่ก็คือจะมีการเดินขบวนมีรถแห่นะครับ รอบจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับในเขตตัวเมือง ซึ่งก็จะมีตั้งแต่โรงเรียนนะครับส่วนราชการต่างๆ มาร่วมการเดินการแห่ขบวนนะครับ มีวงโยธวาทิตของแต่ละที่นะครับ คือคล้ายๆว่าประกวดประชันกันในงานประจำปีนะครับสำหรับปีนี้ครับปี 2567 เนี่ยมีคุณเบลล่ารานีมาด้วยนะครับ คนก็มุงกันเต็มเลยนะครับ ตัวจริงสวยมากบอกเลยนะครับ อยู่ในรถแห่ของธนาคารกรุงไทยครับ ย้อนกลับมาที่พิธีมหาพุทธาภิเษกประจำปี 2567 นะครับ หลายท่านก็จะถามว่าพระที่ตั้งอยู่เนี่ยคือพระรุ่นอะไรที่เป็นทรงแปดเหลี่ยม หลวงพ่อโสธรรุ่นนี้คือรุ่นนะครับ พุทธศิลป์รุ่นแรกของวัดโสธรนะครับ เป็นทรงแปดเหลี่ยมรุ่นชื่อว่ายศเจริญนะครับ งานประจำปีเนี่ยพุทธศักราช 2567 เนี่ยเขาจะมีการจัดสร้างนะครับ รวมถึงพระพุทธรูป ซึ่งท่านเนี่ยสามารถไปเช่าบูชาได้ที่วัดโสธรวรารามวรวิหารเลยนะครับ แต่ไปเช่าตรงวิหารหลวงพ่อโสธรครับ ต้องแยกระหว่างพระอุโบสถหลังสูงๆใหญ่ๆเนี่ยกับวิหารออกจากกันนะครับ ถ้าหันหน้าเข้าพระอุโบสถครับ พระอุโบสถอยู่ตรงหน้านะครับ วิหารจะอยู่ขวามือครับ ปัจจุบันจะอยู่ใกล้ๆกับพิพิธภัณฑ์วัดโสธรวรารามวรวิหาร ตรงนั้นจะมีตู้ของวัดสามารถไปเช่าได้เลยนะครับ ในส่วนของหลวงพ่อโสธรที่เขาเรียกว่าหินขัดอย่างที่ท่านเห็นเนี่ย ต้องพูดว่าจริงๆแล้วคือหินผสมเรซินนะครับ เพื่อให้เข้าใจตรงกันครับ งานพิธีพุทธภิเษกประจำปีเนี่ยเขาจะพุทธาภิเษกพระของวัดโสธรนะครับ เป็นพิธีใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีให้เช่าบูชาหรือจำหน่ายหรือเช่าไปบูชาได้ที่วิหารหลวงพ่อโสธรครับ แต่ในส่วนไฮไลท์ปีนี้นะครับ ที่คนสอบถามมาเยอะก็คือนี่ครับ ลองดูรูปนะครับ แปดเหลี่ยมพุทธศิลป์ครับ รุ่นยศเจริญนะครับ ซึ่งสร้างแค่เนื้อละ 2,000 องค์นะครับ สร้างแค่ 3 เนื้อ พิมพ์เดียวกันนะครับ เนื้อแรกก็คือเนื้อเงินครับ เนื้อที่2คือบรอนซ์ชุบทอง เนื้อที่3คือบรอนซ์ชุบเงินซาตินนะครับ ผมให้ดูถึงความสวยนะครับแต่กล่องเนี่ยนะครับถ้าดูเนื้อในเนี่ยบอลชุบเงินซาตินเนี่ยจะเป็นสีม่วงอ่อนแต่ถ้าเป็นบรอนซ์ชุบทองเนี่ยจะเป็นสีม่วงเข้มนะครับลองซูมให้เห็นถึงรายละเอียดครับ องค์เนี่ยนะครับผมตื่นตั้งแต่ตี 5ครับเพื่อจะไปจองตอนแรกกะจะจองมาแบบว่าสัก200องค์นะครับปรากฏว่าเขาให้จองแค่คนละองค์ต่อพิมพ์ครับคือคนหนึ่งได้3องค์เท่านั้นเองก็คือเนื้อเงินเนื้อบอลชุบทองเนื้อบอลชุบเงินซาตินนะครับผมซูมให้เห็นถึงความสวยนะครับสิ่งที่แตกต่างกันอีกนิดนึงก็คือว่าโค้ดครับถ้าเป็นบรอนซ์ชุบทองนะครับโค้ดตัวเลขนะครับตัวเลข number ประจำองค์เนี่ยซึ่งจะไม่เกิน 2,000 เนี่ยนะครับอยู่ด้านขวามือแต่ถ้าเป็นชุบเงินซาตินนะครับโค้ดตัวเลขจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับลองดูตามรูปนะครับนี่คือองค์จริงที่ผมได้มาแล้วนะครับแต่ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเงินชุบทองชุบเงินซาตินเนี่ยเป็นบล็อกเดียวกันหมดต่างกันแค่เนื้อนะครับต่างกันแค่เนื้อ ผมซูมให้เห็นถึงความสวยขององค์พระดูแล้วกันครับผมพูดได้ว่าแกะบล็อกได้สวยมากนะครับแล้วก็เป็น หลวงพ่อโสธรที่พุทธาภิเษกในงานประจำปีด้วยเนี่ยยิ่งแบบว่าเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์เป็นพุทธศิลป์และสวยมากนะครับ ลองเทียบ2องค์ให้ดูนะครับระหว่างฝั่งฝาเนี่ยนะครับจะเป็นบรอนซ์ชุบทองฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นบรอนซ์ชุบเงินซาตินนะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับขนาดทุกอย่างเป็นบล็อกเดียวกันเท่ากันหมดนะครับด้านหลังย้ำอีกรอบนะครับโค้ดอักขระยันต์จะคนละแบบและการตอกโค้ดหรือยิงเลเซอร์โค้ด number ประจำองค์เนี่ยถ้าเป็นชุบทองจะอยู่ฝั่งขวาส่วนชุบเงินจะอยู่ฝั่งซ้ายครับ เดี๋ยวผมลองซูมด้วยกล้องมือถืออย่างเดียวนะครับเพราะว่าใช้แว่นขยายหรือกล้องส่องพระส่องเนี่ยแล้วแสงสะท้อนนะครับอันนี้ซูมด้วยมือถือนะครับความคมชัดถือว่าคมและสวยมากทุกพิมพ์เลยนะครับผมส่องและประทับใจมากแต่ขอโทษทีครับตื่นไปตี 5นะครับได้เช่าแค่3องค์ครับที่เหลือก็คือต้องไปเช่าต่อนะครับเช่าต่อของคนที่มาปล่อยราคาบวกที่หน้าวัดที่ใครไปต่อคิวนะครับ ปัจจุบันทางวัดประกาศแล้วนะครับว่าหมดแล้วนะครับสร้างแค่ 2,000 องค์ก็คือน้อยมากครับนานๆจะสร้างน้อยอย่างนี้นะครับปกติวัดโสธรวรารามวรวิหารเนี่ยถ้าสร้างพระเนี่ยต้องสร้างหลักหมื่นไม่งั้นไม่พอให้คนบูชาแต่อันเนี้ยเป็นกรณีพิเศษคือสร้างแค่อย่างละ 2,000 องค์ต่อเนื้อเท่านั้นเองนะครับ